สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ random ความรัก คนรักเก่าค่ะ คนรักเก่าในใจของคุณนะคะ และอาจจะจบความสัมพันธ์ หรือไร้การติดต่อกันไปแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ โจทย์ของเราวันนี้ก็คือ คุณรู้ไหม คนรักเก่าของคุณยังคงคิดถึงคุณอยู่ วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาตอบโจทย์กันล่ะค่ะว่า คิดถึงคือราศีอะไร หรือเขาเป็นคนนักษัตรอะไร และเขาคิดถึงคุณแบบไหน เขาคิดจะติดต่อคุณบ้างหรือเปล่า วันนี้ตอบโจทย์ สาม หัวข้อใหญ่ๆให้กับคุณนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เป็นตัวแทนหยิบให้ในพลังงานของชาวธาตุไฟ เจ้าของ random นี้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ มาเข้าสู่ในช่วงเรื่องราวก่อนนะคะ ขอดูก่อน อันนี้เราไม่ได้ดูเขานะคะ สามใบนี้ขอดูคุณนะคะ ดูคุณเพราะอะไรคะ อยากรู้ค่ะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ความรู้สึกของคุณณเวลาเนี้ย พอได้ยินหัวข้อเนี้ย คุณรู้สึกอย่างไร ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์ วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มา มา ขอดูพลังงานของคุณกันหน่อยนะ ตำแหน่งแรกค่ะ ความทรงจำอดีต สิ่งที่เราเคยสร้างกันมา ณ ตอนนี้เวลามันอาจจะผ่านไปแล้วค่ะ ล่วงเลยไปแล้ว ความรู้สึก คือมันไม่ใช่วันแรกที่คุณเพิ่งทะเลาะกัน แต่มันเป็นความรู้สึกของคนรักเก่าจริงๆ ซึ่งมันอาจจะผ่านเวลามาสักพักใหญ่ๆ จนพลังงานของคุณณเวลานี้ต้องใช้คำว่ามันอาจจะไม่ได้มีอารมณ์ขุ่นมัวเหมือนที่เราเพิ่งเลิกกันนะคะ และอารมณ์ตอนนี้มันก็คือพูดง่ายๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะเราก็มองเขาในแง่ไม่ดีแหละ แต่ตอนนี้เรากลับรู้สึก ถึง อดีตความสัมพันธ์และมองเขาเข้าไปในตำแหน่งของสิ่งดีๆที่เคยเกิดนะ ที่เคยสร้างร่วมกันนะคะ ไปต่อค่ะ ขอดูตำแหน่งใบที่สอง ความรู้สึกของคุณใบที่สอง คุณรู้ในวันที่เราเลิกกัน ในวันที่เราจากลากัน นะคะ คุณเคยคิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะ กลับมาอีกครั้งเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง เมื่อกระทบฝั่งหายลงไปจมกับเกลียวคลื่นไปละ จมไปกับท้องทะเลไปแล้ว สักวันคลื่นนี้ก็จะกลับมา คุณคาดหวังแบบนี้ว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อกันหรือว่าได้พบเจอกัน ณ วันนั้นที่เราเลิกกัน ที่คุณเลิกกับเขา มันเป็นการจำใจจากจร เพราะมันมีเหตุและผล คุณเลิกกับเขาทั้งๆที่มันก็ยังมีอารมณ์ของคำว่ารักอยู่นะคะ แต่ คือตอนนี้มันเป็นอดีตแล้ว ก็คงจะไม่ได้บอกว่าเขาผิดแบบไหน หรือคุณผิดแบบไหน หรือเราทั้งคู่ผิดหรือถูกแบบไหนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้มันผ่านไปแล้ว แล้วคุณอยากรู้ว่าคนรักเก่าของคุณกำลังคิดถึงคุณแบบไหนนะคะ ใบที่สามค่ะ The Moon คุณยังไม่ได้ลืมเขาค่ะ คุณยังมีอารมณ์ความรู้สึกแบบย้ำคิดย้ำทำอยู่ คุณไม่ได้ลืมเขาซะทีเดียว บางครั้งคุณก็คิดถึงเขาแบบไม่ได้ตั้งตั้งใจจะคิดอะค่ะ มันอยู่ดีมันก็กลับเข้ามา บางคนอาจจะนานๆที บางคนอาจจะกำลังคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะ แล้วบางคนที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญ อาจจะมีช่วงเวลาที่เราคิดอยู่พอดี แล้วคลิปนี้ดึงดูดเราเข้ามา เอามา อย่างไรก็ตามเรามาเข้าสู่โหมดของการพยากรณ์กันดีกว่า ไพ่สามใบเป็นพลังงานรักจากรอเอ่อจากจร จากลา และความวกวนของความรู้สึกที่มันตัดไม่ขาดค่ะ นี่คืออารมณ์และความรู้สึก บางคนอาจจะไม่ได้มากมาย แต่ทำไมคุณถึงยังลืมไม่ได้ ยังยังอยู่ในความทรงจำอยู่ วันนี้ตอบโจทย์ให้นะคะ เปลี่ยนพลังงานหน้าไพ่ชุดใหม่ค่ะ เพื่อให้พลังงานนั้นมีความแจ่มชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตวางความรู้สึกของคุณไว้ตรงนี้ เพราะจากนี้เป็นต้นไปค่ะ เราจะมาฟังความรู้สึกของเขากัน ส่องใจกันนะคะ นักพยากรณ์วาสนา อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อาจจะไปตรงกับคุณจนรู้สึก Amazing มหัศจรรย์ และรู้สึกถึงเป็นตัวเรานะคะ ถ้า อยากเขาเรียกว่าถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมานะ ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube แล้วก็คำอธิบายใต้คลิปนี้ก็มี ไอ ดี ไลน์ Copy ไปวางในแอป ไลน์ ของคุณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่านำคำพยากรณ์เนาะไปเป็นตัวชี้วัดดวงของคุณนะคะ ให้ฟังไว้พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณ ใครก็ตามที่เจอคลิปนี้ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ตราบใดที่คุณมาเจอในครั้งแรก ให้ถือว่าเป็นโชคชะตา เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความบังเอิญหรืออะไรก็ตามที่ดึงดูดคุณมา คลิปนี้สร้างนานแค่ไหนไม่มีวันหมดอายุค่ะ ตราบใดที่คุณเพิ่งมาเจอในครั้งแรก มันยังเป็นความใหม่ และก็ยังเป็นคำตอบใหม่ให้กับคุณได้เสมอนะคะ เอาล่ะ เราวางไพ่ครบแล้ว ประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ ใครสนใจเรียนไพ่ยิปซี ถูกจริตถูกใจ ถูกทักษะ รู้สึกดี รู้สึก skill การอ่านไพ่ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ตอบโจทย์คุณ อยากมาดูดวงส่วนตัว หรือคุณอยากจะมา support สนับสนุนช่องนะคะ เพราะว่าคนที่ support และสนับสนุนช่อง เราจะมีเคสสอนดูดวงฟรีๆในช่องสมาชิกนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะเรียนไพ่ไม่ว่าจะเป็นไพ่พื้นฐานหมอดูนะคะ หรือไพ่เจ็ดสิบแปดดาวประตูชีวิตทั้งเจ็ดสิบแปดบาน เปิดใจเอาแค่คู่มือไปอ่านก่อนได้นะคะ สองร้อยกว่าหน้า เอ สี่ ค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกถูกใจและอยากเรียนไพ่กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ก็ได้ หรือใครมีความพัฒนาไพ่เกทาโร่สอนได้นะคะ หรือจะเป็นไพ่คาสโนวาทาโร่และแม้กระทั่งการเรียนไพ่ในระบบยิปซีตีปัจจะ คือการผสมการอ่านไพ่ในศาสตร์ของทาโร่ผสม สิบสอง ภพเรือนชะตา ให้ความแม่นยำและมีการผสมผสานทำให้เราเข้าถึงหน้าไพ่และพลังงานได้มากขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ การเรียนรู้กับนักพยากรณ์วาสนานะคะ อย่าลืมติดต่อมานะ เรามาเข้าสู่โหมดของเรากันแล้วนะคะ คือตรงนี้นะคะ โหมดของเราในเวลานี้นะ เขาเรียกว่าไพ่ในตำแหน่งดวงของคุณได้ขึ้นมาแล้วนะคะ ขอดูภาพรวมพลังงานนะคะ ราศีดังต่อไปนี้นะคะ เป็นราศีคนรักเก่าของคุณนะคะ ที่คุณกำลังอยากรู้ความรู้สึกของเขา และเป็นพลังงานสำคัญในคลิปนี้นะคะ ได้แก่คนราศีมีนค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีกรกฎค่ะ แล้วก็มีพลังงานของคนราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมด้วย หก ราศีนี้ตรงกับคนรักเก่าของคุณหรือยัง ถ้าตรงแล้วฟังให้จบคลิปค่ะ ใครที่ยังไม่ตรงไปเชื่อมโยงให้เขาตรงนักษัตรนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ปีนักษัตรคือปีชวดนะคะ ปีกุล ปีวอก ปีมะโรง ปีมะแม และปีเถาะนะคะ นี่คือนักษัตรของเขาตรงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าตรงทั้งสองอย่างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ณ เวลานี้นะคะ ภาพรวมพลังงานความรัก The Star มีความเป็นโสดสถิตที่ดวงของคุณทั้งคู่ ต่อให้คุณมีคนรักเขามีคนรัก แต่คู่นี้ยังรู้สึกว่าคนที่คบอยู่ใช่คนเป็นคู่ของเราจริงๆหรือเปล่า หรือเรากำลังเรียนรู้คบหา แต่ทำไมใจเรายังว้าวออยู่กับพลังงานความรักคนเก่าที่เลิกกันไปแล้วนะคะ นั่นหมายถึงคุณอาจจะยังรักคนใหม่ได้ไม่หมดทั้งหัวใจ เลยยังเผื่อเหลือสักเสี้ยวหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คิดถึงพลังงานของคนรักเก่าในตัวคุณนะคะ ความรักณเวลานี้ของคุณมันได้สิ้นสุดปล่อยวางนะคะ ไม่ได้มีกิเลสตัณหาไม่มีราคะผสมกันแล้วนะคะ มีความใจเป็นอิสระของกันและกัน แต่ในมุมนึงนะคะ เล็กๆนะคะ คุณก็ยังแอบอดเป็นห่วงเขาไม่ได้ ซึ่งเขาก็มีโมเมนต์ของความรู้สึกเป็นห่วงคุณเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าคู่นี้ทุกข์ร้อนเป็นเดือดเป็นร้อน ทุกข์ร้อนที่ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คบกัน ไม่ได้ติดต่อกันหรือเปล่าเปล่า ก็ใช้ชีวิตไปตามตามมีตามสุขของแต่ละคนไป ตามโชคชะตา ตามบุญวาสนา และตามความขยันขันแข็ง ทุกชีวิตเดินหน้าเสมอนะคะ เพียงแต่ว่าในคู่นี้มีความคิดที่ตรงกันคือ สักวันหนึ่งถ้าเราบังเอิญได้เจอกัน หรือเราเจอกันแล้ว หรือการเจอกันของเรา เรามีความรู้สึกพร้อมที่จะเป็นมิตรภาพกันนะคะ เขายังอยากเจอ คุณก็ยังอยากเจอนะคะ จุดสิ้นสุดของความรักในเวลานั้น ตอนนั้นมันคุณทุกข์นะคะ แต่ณเวลานี้คุณอาจจะบอกกับตัวเองว่า และตัวเขาเช่นเดียวกัน ในความรู้สึกเดียวกันคือ บางทีการเลิกกันตอนนั้นมันอาจจะเป็นเหตุและผลที่ดีที่สุด เริ่มปล่อยวาง เริ่มไม่โทษทุกข์ใส่กันนะคะ มีความเป็นห่วง มีความกังวลว่าอีกฝ่ายอยู่ อยู่เย็นเป็นสุขอย่างไร แต่ไม่ได้ทุกข์ร้อนนะคะ เป็นกังวลเฉยๆนะ และชีวิตเขาก็ move on แล้ว ตัวคุณก็ move on แล้ว ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตที่เป็นพื้นฐานความสุขของแต่ละบุคคลนะคะ คุณอาจจะมี ความสิ่งดีๆเกิดขึ้นเขาก็ปรารถนาให้คุณพบเจอสิ่งดีๆในตัวในชีวิตเนี้ยเขาก็ยังมองว่าตัวเขาก็ยังยังคงเป็นเหมือนเดิมก็สู้ขยันขันแข็งตามขอบเขตแต่ในมุมของเขาเขาคิดว่าเอออยากให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆค่ะนั่นหมายถึงณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รักเก่าของคุณจะรู้สึกแบบใดจะจบกันมาด้วยความทุกข์แบบไหนจะจบกันมาด้วยการสาดโคลนด่าทอแต่ณเวลานี้สิ่งเหล่านี้มันเหมือนบางเบาและก็จางหายอารมณ์มันว่างเปล่าแล้วนะคะมันเป็นการปล่อยวางและอโหสิกรรมกันนะในบางมุมของความรู้สึกตอนนี้มันหลงเหลือแต่ความเป็นห่วงเป็นใยที่ไม่คิดจะก้าวก่ายนะ เรามาดูค่ะเรามาเจาะลึกกันนะคะในเมื่อคุณกับเขาคล้ายๆกันแบบนี้ เรามาเจาะลึกเขากันดีกว่าค่ะว่าในเวลานี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยคิดถึงคุณแบบใดใบที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณนะคะแต่เขามองว่าการคิดถึงคุณหรือการติดต่อคุณหรือการพูดคุยกับคุณมันไม่ใช่เรื่องที่จะเหมาะสมนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขากังวลกับคนรอบข้างคุณมากกว่าอืม และเขาการที่เขาคิดถึงคุณก็คิดว่าเออคุณเป็นยังไงคุณสบายดีไหมคุณประสบความสำเร็จแบบไหนในชีวิตมีมีดีมีสุขมีอย่างไรนะคะ เขาเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอเส้นทางชีวิตการทำงานที่ดีหรือชีวิตคุณจะเจอคนที่ดีที่อาจจะเป็นนายที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้างานที่ดีรวมถึงคุณอาจจะได้สามีที่ดีหรือภรรยาที่ดีนะคะเหมาะสมกับคุณนะคะ เขามองว่าชีวิตของคุณน่ะโอบล้อมไปด้วยบุคคลที่ดีๆแล้วก็ปรารถนาดีต่อคุณตัวเขาเนี่ยมองว่าทุกคนรอบข้างคุณอาจจะไม่ชอบเขาแล้วนะคะ และเขาก็เชื่ออีกว่าในมุมของเขา คนน่ารักแบบคุณคนที่เขามองว่าดีแล้วแหละเขาเป็นคนดีตอนเนี้ยคืออารมณ์ขุ่นมัวไม่มีเขาก็บอกว่า ตัวคุณน่ะ น่าจะเป็นพลังงานที่ดี เต็มไปด้วยคนที่อยากจะเข้ามาต่อให้มีตัวเลือกในด้านของความรักเขาก็เชื่อว่าจะมีแต่คนดีๆมารักคุณนะคะแสดงว่าเขามองดีหมดเลยเพียงแต่ว่าเขาคิดว่าคนรอบข้างคุณอาจจะไม่ได้อยากให้เขากลับมาคุยกับคุณค่ะ การที่เขาจากไปในช่วงเวลาหนึ่งนั้นนะคะเขารู้ว่าคนรอบข้างเนี่ยไม่ได้เอ่อ หวังเขาเรียกไม่ได้พูดถึงเรื่องแง่ดีของเขาหรอกในวันที่เขาจากลาคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องของการบอกว่าอย่ากลับไปคบนะไม่ต้องไปสนใจมันนะหรือแม้กระทั่ง คนแบบนี้ปล่อยมันไปนะคะนั่นหมายถึงตัวของคุณ คุณเองอะในคุณจะเจออะไรเขาไม่รู้หรอกแต่เขามองว่าคนรอบข้างคุณทุกคนไม่ชอบเขาไปแล้วรวมถึงอาจจะเป็นพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุคนที่เขาเมตตาคุณเมตตาเขาในช่วงที่เราคบกันอาจจะเสื่อมความคิดแล้วก็มองเขาในแง่ร้ายไปแล้วในวันที่เขาได้เดินออกจากชีวิตคุณทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่คุณอาจจะไม่ชอบเขาด้วยนะคะ และณเวลานี้เขาเชื่อว่าใครก็ตามที่เข้ามาย่อมส่งผลดีต่อคุณ คนที่คุณเลือกย่อมเป็นคนที่วิเศษและดีที่สุดสำหรับคุณ รวมถึงผ่านในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามองว่าเหมาะสมกับคุณ และผู้ใหญ่ก็คงจะสนับสนุนหรือนำพาให้คุณรู้จักคนที่ดีและเหมาะสมให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักของคุณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบต่อมาค่ะ The Star และเขาก็บอกว่าคุณมีชีวิตที่สวยงาม แม้ว่าเขาอาจจะได้ข่าวมาบ้าง เขาก็เชื่อว่าคุณมีชีวิตที่สวยงาม เดินบนเส้นทางที่ดีนะคะ ต่อให้มีอุปสรรคอะไรก็มีคนพร้อมคอย support และอุปถัมภ์ มีครอบครัวที่ดี มีคนรอบข้างที่ปรารถนาดีต่อคุณ แต่ไม่ปรารถนาให้เขากลับมา นี่คือสิ่งที่เขาคิดในเวลานี้ค่ะ เอาละค่ะ สังเกตนะคะว่าเขาหมายถึงพลังงานที่ดีรอบตัวคุณ ไม่ได้คิดติดลบอะไรเลย สิ่งหนึ่งที่เขาคิดก็คือ เขาทำกับคุณแบบนี้จะมากหนักน้อยอะไรก็ตาม คนรอบข้างคุณที่รักคุณย่อมไม่รักเขาแล้ว ในวันที่เขาเปลี่ยนไป มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มันก็ถูกต้องแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเขาคิดกับคุณแบบนี้นะคะ เราไปดูกันว่าเขาคิดจะติดต่อคุณกลับมาไหม ไปดูกันนะ เขาคิดจะติดต่อคุณกลับมาไหม ขอไพ่สักสิบใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ ตรงนั้นจะมีการสอนอ่านไพ่ ความหมายไพ่ เหตุการณ์ให้เราได้ลองอ่านไพ่ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบนะคะ ก็ตรงนั้นก็จะมีบทบทสอนอยู่นะคะ ก็สมัครสมาชิกช่องกันได้นะ ไป ไปต่อค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม เขามองว่าตัวคุณน่ะน่าจะชัดเจนกับชีวิตไปแล้วแหละ คือน่าจะลืมเขาแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ไปไปบังคับความรู้สึกของเขาว่าเธอลืมฉันไม่ได้นะ ไม่ใช่นะ ณ เวลานี้ในมุมของเขา เพราะเรากำลังสะท้อนใจเขา กระจกส่องดวงเขาอยู่ เขารู้สึกว่าตัวของคุณน่ะน่าจะหลุดพ้นไปแล้ว น่าจะมีชีวิตใหม่ และตัวของคุณเนี่ยน่าจะลืมเขาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะคุณตกในตำแหน่งราชินีคทา มีชีวิตที่สดใส มีชีวิตที่มองไปกับอนาคตข้างหน้า ไม่ย้อนกลับหลัง และก็อาจจะไม่ได้สนใจอดีตแล้วด้วย รวมถึงตัวเขานะคะ ใบที่สองค่ะ The Lover เขาคิดแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาอยากจะบอกคุณว่าตัวเขาเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังจดจำตัวคุณอยู่นะ ว่าคุณเคยเป็นคนรักของเขา แต่เรามีอุปสรรคมากมายเหลือเกิน จนไม่สามารถที่จะผ่านในช่วงความ ความรักตรงนั้นได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ต่อสู้กับอุปสรรคได้ เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ คุณไม่ดีก็ได้ คือเราไม่ตัดสินนะ แต่รู้ว่าอุปสรรครักครั้งนั้นเราสองคนผ่านมันไม่ได้ The Moon ค่ะ ใบเดียวกันเลยนะคะ ใบเดียวกันเลยนะ กับบรรทัดแรก ความเหงา ความซึมเศร้า ใจเขาอะในวันที่จากกับคุณ ต่อให้เขาจากกับคุณในแง่มุมใดก็ตาม เขาก็รู้สึกเสียใจ ทุกวันนี้เขาก็ยังเสียใจอยู่กับสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำมันลงไป หนักบ้าง น้อยบ้าง เขายังคงเสียใจกับความรู้สึกนั้นอยู่ค่ะ เก้าดาบค่ะ มันยังเป็นฝันร้ายที่ผูกพันเขาอยู่ มันยังเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าเขาเคยทำไม่ดีต่อคุณ คุณอาจจะเป็นคนดีมากมายก่ายกอง หรือดีที่สุดในชีวิตของเขาที่เจอแฟนมาที่สุด คุณเป็นความทรงจำที่เขาไม่เคยลืมเลย The Lover The Moon และยังคงย้ำคิดย้ำทำ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ แต่เต็มไปไปด้วยพลังงานของความสำนึกผิด ความผิดพลาด การโทษตัวเอง ฝันร้ายที่มักเกิดขึ้นวนเวียน ความรู้สึกผิดที่มักเกิดขึ้นวนเวียนค่ะ Chariot ค่ะ วันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เจอ เขาจะแสดงความชัดเจน ความกล้าหาญที่จะเข้าหาคุณนะคะ การเข้าหาคุณก็คือ อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะพูด อยากจะแสดงความชัดเจนบางสิ่งบางอย่าง ขอดูใบต่อไปค่ะ อยากจะเชื่อมโยง อยากจะติดต่อนะคะ อยากจะพูดคุย อยากจะ เอ่อ ได้มีโอกาสติดต่อคุณ คือเหมือนเขามีมุมมองว่าถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะติดต่อคุณเกิดขึ้น รวมถึงอาจจะไปหาคุณหรือพบเจอคุณนะคะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ขอดูใบที่คว่ำอยู่ เพื่อที่จะบอกสิ่งที่เขาผิดค่ะ สิ่งที่เขาผิดพลาด สิ่งที่ เอ่อ เพื่อจะบอกสิ่งที่เขาผิด เพื่อจะบอกว่าเขาขอโทษในช่วงเวลาที่เรารักกัน เขาอยากจะบอกคำว่าเขาขอโทษ เขา เขาผิด ช่วยอโหสิกรรมได้ไหม ช่วยปลดเปลื้อง ช่วยบอกปลดเปลื้องพันธนาการ หรือช่วยบอกให้ว่าไม่เป็นไร อย่าคิดมาก คือตอนนี้เขาคิดมากมากๆ และหาทางออกไม่ได้ แต่เขาอะเหมือนคนเราทำผิดต่อใครคนนึง แล้วอยากจะเจอหน้าสักครั้งเพื่อกล่าวคำว่าขอโทษอะ พอได้ขอโทษแล้วคุณบอกไม่เป็นไร เหมือนเขาปลดล็อก เขาก็จะไม่ฝันร้ายต่อไปนะคะ ใบต่อมา ถ้าวันหนึ่งเขาได้เจอคุณ หรือไปหาคุณ หรือพบเจอทางออนไลน์ หรือโชคชะตานำพาให้เขากับคุณได้เจอกัน เขาอยากจะบอกสิ่งที่ผิดพลาดในช่วงเวลานั้นที่เขาเมินเฉย หรือเพิกเฉย หรือทำให้คุณต้องเสียใจ จะด้วยเหตุและผลอะไรหนักหนาสาหัส เขาอยากจะสารภาพเพื่อสำนึก เพื่อไถ่ถอนความผิด เพื่อทำให้เขารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก และถ้าเขาทำแล้วคุณได้ตอบสนองสิ่งนั้น บอกไม่เป็นไรต่อสิ่งที่เขาสารภาพ ถึงแม้มันจะเป็นอดีตที่ผ่านมา แต่เขาอยากจะบอกว่ามันจะทำให้เขาอะกลายเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์ หรือกลายเป็นคนที่จิตใจปลอดโปร่งนั่นเอง ตอนนี้เขาไม่ปลอดโปร่งเลย ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข ทำ บางคู่อาจจะเจอว่าทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ หรือทำอะไรก็ติดติดขัดขัด หรือเขาอาจจะมีวิบากกรรมกับคุณ ถ้าเขาไปขอโทษคุณ หรืออาจจะมีคนที่ให้คำแนะนำว่าไปขอโทษคนที่คุณทำผิดซะนะ ถ้าเขายกโทษให้ชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์รุ่งเรือง มันก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันค่ะ ต้องอโหสิกรรมกัน ใบต่อมาค่ะ อ่า ถูกต้อง ถ้าเขาพูดแล้วคุณยกโทษให้ ที่ผ่านมายกโทษให้ เขาถึงจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง หรืออาจจะดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะทำให้ชีวิตเขาปลอดโปร่งขึ้นนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า และถ้าในวันที่เขามาสารภาพการขอโทษ การสำนึกผิด คุณปลด แล้วก็ช่วยยกภูเขาออกจากอกเขา ยกความบาปหนาในใจเขาออกไปด้วยคำว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก บางทีถ้าวันนั้นคุณโสด เขาโสด เขาอาจจะขอให้คุณกับเขากลับมารักกันอีกครั้งค่ะ นี่คือสิ่งที่ปรารถนานะคะ แต่สิ่งที่ปรารถนาเก้าใบข้างบนก็คือการให้คุณให้อภัย เมื่อคุณให้อภัยแล้ว ใบสุดท้ายถึงขึ้นมาว่า ถ้าวันนั้นเราโสดทั้งคู่ เราเขาจะขอคุณกลับมารักอีกครั้ง ซึ่งมันเป็นคำตอบ ซึ่งมันเป็นแค่ใบเดียวนะ ในเมื่อมันเป็นใบเดียวนั่นหมายถึงสิ่งที่หนักหน่วงใจที่สุดคืออโหสิกรรมให้เขาได้ไหม นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เขาต้องการ ใบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นที่เขาเจอคุณเจอโสดหรือเปล่า ซึ่งใบเนี้ยเขามองไว้แค่ใบเดียวเอง ก็คืออาจจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆ หรืออาจจะเป็นความหวังที่ลิบหลี่ อาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาเชื่อว่าคุณน่าจะมีคนรักไปแล้ว เพราะฉะนั้นใบนี้คือแผนการหรือความคาดหวังจุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากร้อยก็ได้ค่ะนะคะ หรือหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากร้อยก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คาดหวัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือให้คุณให้อภัยนะคะ นี่คือภาพรวมดวงของคุณ แล้วคุณจะทำยังไงกับคนรักเก่าของคุณคนนี้คะ หรือจะปล่อยไปเลยให้เขาทุกข์ทรมานใจอยู่กับฝันร้ายที่เป็นตราบาปในชีวิตก็แล้วแต่นะคะ ตัดสินใจเอา อย่าลืมนะคะ สมัครช่องสมาชิกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการสอนไพ่ยิปซีกันในนั้นด้วย ส่วนใครก็ตามนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักถามค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ฝากคนใจดีแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูนะคะ ปรารถนาให้ผู้ให้ อาจารย์ให้คุณให้ ให้ต่อๆกันออกไป แชร์ต่อๆกันออกไป ขอให้คุณมีความสุขละกัน อมเพียงนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ